โอ้โห ก็กราบสวัสดีทั้งพ่อแม่พี่น้องที่เคารพแน่
ครับ สวัสดีครับคุณป้าคุณลุงทุกท่านครับ
วันนี้
สวัสดี
วันนี้รู้สึกจะสนุกเป็นพิเศษนะฮะกับงานวัด
ใช่ ใช่แล้ว
เพราะเราอยู่ในอยู่ในวัยอายุพอๆกัน อายุสามสามเก้า
ใช่ สามเก้าเหรอฮะ
สามเก้าลงแปล เดินไม่เกินสามเก้า
เก้าเก้าที่สี่ขาเริ่มสั่นใช่ไหมฮะ
แม่คิดถึงงานวัดนะฮะก็นึกถึงบรรยากาศ
ที่สังเกตนะฮะพี่ตีพี่ตีสังเกตมาว่าคนที่นั่งนั่งอยู่ทั้งข้างหน้าข้างหลังแล้วก็ข้างๆแล้วก็ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ที่ด้วยพี่สังเกตอะไรไหม
นะ นะ ไม่
ผมสังเกตนะผมสังเกตว่า หลายๆท่านเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ได้รับเบี้ยยังชีพคนชราแล้วทั้งนั้นเลย
จริงเปล่า
ไม่ ผมหมายถึงข้างบนนี้
เหมือนกันเหมือนกัน อยู่ได้ก็เพราะหกร้อยเนี่ยแหละ ตอนนี้ได้เพิ่มอีกร้อยแล้ว
ปีหน้าปีหน้าปีหน้าเพิ่มอีกร้อยหนึ่ง
เฮ้ยของเราเพิ่มแล้ว
เพิ่ม เพิ่มแล้วนะครับก็ รู้สึกดีใจมากนะพี่นะที่เราได้ได้ได้มาเจอกับหลายๆท่านนะครับถือว่าพวกเราเป็นบอยแบนด์รุ่นใหม่นะครับ
Wow.
เป็นบอยแบนด์รุ่นใหม่ที่เพิ่งจบมัธยมนะฮะตอนนี้กำลังจะศึกษาต่อปริญญาตรี ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวสำหรับพวกเราด้วยนะครับบอยแบนด์ของเรานะครับ อ่ะยังไงต่อดีครับวันนี้ ลุยต่อเลยดีไหม
ได้ไปเลย
ไปเลยนะ
เออไปเลย
ไปไหนอ่ะ